อืมสัตว์แม่งนอนอยู่แดกมั่งอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ สัตว์ อืมจำไว้เลยจำไว้เลยอืมตาเราบ้างนะตัวเธอ
อืม
แชะนี่เพื่อนดูดิเพื่อน ติดคอติดคอติดคอ จับไป ขาสีก อ้าวไม่ใช่รถเหรอไปแล้ว
โอเคเพื่อนตามไหนแล้ว
โอเค เย้เดี๋ยวมึงอายุเท่าไหร่ หืม
นี่ยะ
I used to call you on a payphone.
เอ้ยอยู่ไหนวะเหรียญเหรียญเหรียญอืมอย่าตอบเอ้ยอย่า จัดหนักแน่
สองเลยเหรอเพื่อนแรม ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มันใช่หน้าที่กูไหม อืมอย่างนี้ต้องใช้วิชาสายฟ้าฟาด นี่มันอะไรเนี่ยอยู่บ้านทำไมปล่อยให้บ้านสกปรกอย่างเงี้ยนะฮะพลาดแล้วกู อืมเสียงอะไรวะอืมทุบ
อาจารย์
ทุบทุบ
เหี้ย อะไร
รับแบบเร็วๆเลยนะเพื่อนจุ๊บนี่
อืมนี่เหรอ
อืม
นี่ไอ้นี่อ่ะ
มีอีกไหม
เงินที่มึงยืมไปเมื่อไหร่จะคืนไว้สัตว์
เหี้ยอะไรวะตีกันเปล่า พวกมึงตีกันไปกูแดกก่อนละเพลงเป็นตัวกำหนดท่าเต้น จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เย้เย้จุ๊บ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 
เฮ้ย
มัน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 
เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยดูนู่นดูนู่น
เจอกันเปล่า
อามา หัว ไหล่เข่าเท้าเข่า
เฮ้ยมันต้องรวบรวบแล้วนี่ โคตรจะมันเลย
สนุกเฮียอะไรไม่รู้
เฮ้ยดึงไม่ออกมามาเดี๋ยวช่วย
ในที่สุดมันก็ออกจนได้ อะไร เนี่ยเนี่ย เนี่ย ไม่นะเนี่ย
ฉันต้องการคนที่แข็งแกร่งที่สุด แก
yes ทำไมปะโถโว้ยเมื่ออาจารย์เดินเข้ามาเจอนักเรียนในสภาพที่ไม่เรียบร้อย
ฟิวชั่น
ย่า
อาจารย์เนี่ยเนี่ยแดกแดก
ฟิวชั่นย่า เอ้ยเอ้ยหลังหลัง นี่คือพวกหัวร้อนในปัจจุบันเฮ้ยเชี่ยแพ้
ชนะเว้ย
เจอกันข้างหน้าเพื่อน
Left foot, left stump. Right foot, two stump. Cha cha, real smooth.
เชี่ยเอ้ยมือไม่ว่าง จะเอาใช่ไหม เรามาลองกล้องกัน นี่เขาว่าถ่ายใต้น้ำได้ เจ๋งจริง เขาว่ากล้วยดีต่อสุขภาพเฮ้ย แค่นี้แหละเฮ้ยมึงจะไปไหน
เข้าโรงเรียนสอนเต้น
มึงดูนั่นดิ ไม่เข้าก็บ้าแล้วฮ่า ย่า
ผ่านก็ก็เอาวะสวัสดีครับ
คุณเคยโดนเพื่อนแกล้งแบบนี้ปะ อะโดนแต่แบบนี้คงไม่ดีแน่นอน สัตว์แกล้งกู เสื้อเพิ่งซื้อมาใหม่เอ๊ะ ไม่เลยเพื่อนอีกละ เฮ้ยรอด้วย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  ทำไมไม่เปิดให้กูก่อน อืมไปลองรองเท้าหน่อยดีกว่าไปละอืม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 โอ้ ผมเอาคู่นี้แหละครับ
หุบปากไปเลย
พูดอย่างนี้เลิกเป็นเพื่อนกันดีกว่า ทำไมเจอแต่หนังแนวนี้วะ ดีกันเถอะนะ อืมเพิ่มเสียงดิ ทำไมมันเป็นเลขคู่วะ มันขาดใจเว้ยนี่ และนี่คือคุณเมื่อใช้เกรดออนไลน์แล้วได้เอ
We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky.
สำลักน้ำนายทำอะไรอ่ะเปล่าฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรควันตรุษจีนแล้วเว้ยสดชื่น แจกเงิน และนี่คือเชื้อโรคในปัจจุบัน
ล้างมือเพื่อความสะอาด
อืมมาจ้า จ้าจ้าจ้า โย่นายพักอยู่นี่เองเหรอเพื่อนใช่แล้วเพื่อนแล้วเจอกันนะเพื่อนบายช่วยด้วยมาช่วยกูที กว่าจะเลิกเรียนโคตรดีใจเลยเว้ย จับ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 โอ้ยมัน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 โอ้อับจับจับ เออคุณตำรวจครับผมขอพูดเลยหน่อยได้ไหม ไปแล้ว
อ้าวว่าไงพวก
จะ เพื่อมิตรภาพของเพื่อน ย่า เรามาเล่นปิงปองกันดีกว่ามา ย่าย่าย่า ย่า
จับจับ
และนี่คือสิ่งที่ทุกคนกลัวที่สุดเอาแล้วนะ เอ้ยเอาสิวะ อ่ะเหี้ยแสบอืมท่อนโปรดกูเลย มึงร้องทำไมเอ่อกูขอโทษโอเค ว้าวและนี่คือคุณเมื่อดื่มหนักเกินไป
Jumping, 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 them boys up to something.
เมื่อวานกูทำอะไรบ้างวะ
Oh, see, the thing is, I had to pick up my grandma from the airport, and then I dropped her off at the movies, and then my little sister's.
สักทีเหอะรู้เยอะไปแล้วมึงอะ และนี่คือคุณเวลาแต่งเพลงตอนมีความรัก อืมนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นฉันรักเธอ ตอนอกหัก <laughs> ไหนบอกว่ารักกูไง สัตว์ความฝันกระทบถึงความจริง เด้อชุบ จ้า เด้อ อะเฮือ เยี่ยมเลย
ขอดูใบขับขี่
ลืมครับ
ไม่รอด
เรามาสร้างกล้ามเนื้อกันดีกว่า
ลุยเลยปิกาจูเย่
ไฟฟ้า แสนโวลต์และนี่คือคุณเมื่อแชทแบบมีความรัก โอ้หวานใจ ตอนฉุน <laughs> แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
Nervioso como arquero, viene el responde de Seón León, el servicio parece pasado, nuevo centro. ¡Gol!
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามขอให้ทุกวันเป็นวันที่ happy